Mitsubishi Triton All New Triton
ราคาถูกๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังได้ดมไม่ได้สวยงามเลื่อมยุบยุบขอบเท่าไหร่ครับน้องไมตี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนไมตี้น้อย
เหมาเป๋าตุงแน่นอนครับสำหรับพบกับเราสองคนวันนี้แล้วมันต้องมีรถสวยๆงามๆไม่น้อยๆราคาถูกๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังได้ดมไม่ได้เป็นรถอะไรยังไงนั้น
ไปดูกันเลยครับ
ไปเบิ่งกันที่ล่ะ
ไป
ไป
ไปที่ไหน
มานำมาที่ล่ะ
เอาไม่ไม่นั่งหุ่นบ่โอ้ มาเริ่มจากด้านหลังกันนะคะ
ไฟท้ายเพราะว่ารถรุ่นนี้สังเกตที่ไฟท้ายมันคือรุ่น
Mitsubishi Triton All New Triton นั่นเอง
Mitsubishi All New Triton Plus นะครับตัวนี้เป็น สองจุดสี่ จีแอล
จีแอลเอ็กซ์
เอส Limited นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเกียร์ธรรมดาเลยนะครับสำหรับตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยงามไม่น้อยราคาสุดคุ้มมากเพราะว่ารถป้ายแดงราคาอยู่ที่
ท็อปสุดๆใช่ เจ็ดแสน
สองหมื่นเก้าพันบาทแต่วันนี้เราขายเท่าไหร่ยังไม่บอกนะฮะ
เก้าพันบาทแต่ละนี้เรามาขาย มาชมท้ายคลิปกัน
ครับผมเราเริ่มต้นจาก
ด้านหลังตูดนะคะตูดหลัง
ด้านหลังนะครับ แค่เห็นกล้องถอยคุณก็รู้แล้วออปชันนี้มีมาเฉพาะรุ่นที่มันเป็นสี่ประตูแต่ตัวนี้มาเป็นรถ cab นะครับตัวนี้เป็น Mega Cab นะครับแต่ว่ามีกล้องถอยนะครับตัวนี้รู้เลยเป็นยี่ห้ออะไรนะครับยางใหม่มากนะครับตัวนี้เป็นแม็กอัลลอยสวยงามเลื่อมยุบยุบขอบเท่าไหร่ครับน้องไมตี้
ใช่
ขอบสิบเจ็ดเป็นแม็กอัลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้เป็น Mega Cab ก็คือตัวนี้จะเป็น cab เปิดได้นะครับไม่ได้ใหม่แค่ข้างบนนะครับข้างล่างก็ใหม่อันนั้นเป็นยางอะไร
ดูข้างล่างนะคะ ใช่ ไม่เคยลงพื้นเลยนะคะ ดูขอบยางนะคะ มีขีดเส้นๆอยู่เลย ข้างหลังนะคะ มีสติกเกอร์นะคะ ติดออกจากโรงงานเลยนะคะ ภายในนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะคะ ดู
สวยงามฮารุฮารามีมิติขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ใช่ พวงมาลัยนะคะก็
พวงมาลัยก็จะหุ้มด้วยหนังสีดำนะครับกระชับมือ
เป็น มัลติฟังก์ชันนะคะ
สวยงามนะครับก็จะมีปุ่มควบคุมนะฮะตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเมนูบนหน้าจอแล้วก็ควบคุมเสียงนะครับตัวนี้และก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเกียร์ธรรมดาที่เป็น cab นะฮะมันก็จะมีหน้าจอแล้วก็พร้อมกล้องส่องข้างหลังนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายหรือว่าเพิ่มความมั่นใจในการถอยหลังนะครับดูนะครับชัดเจนมากนะครับระบบ Full เอช ดี กันเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ <laughs> แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสิ่งที่มันบ่งบอกว่ารถคันนี้มันใหม่จริงๆนะครับหรือว่ามันทำให้เราได้รู้ว่ารถคันนี้มันเลขไมล์มันน้อยมากนะฮะ
รถรถเราปีไหนนะ รถปีสิบหกนะคะ
สองพันสิบหก นะครับรถคันนี้
รถเลขไมล์นะคะ ตอนนี้ สามหมื่นห หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะคะ รถปี สิบหก ไม่น้อยมากเลยนะคะ
วิ่งน้อยนะฮะ
ใช่ เหมือนเหมือนแบบออกมาแล้วก็จอดไว้ที่บ้านเนาะ
ประมาณนั้นครับ
ค่ะ รถสี่ปี
แค่ ขี่ก็ขี่แค่ไปไปวัดนะฮะก็ขี่กลับบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็ขี่ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับแค่นั้นเองนะก็กลับมาจอดที่บ้านนะครับ
ใช่
ไม่ได้ขี่ไปไหนมากมายนะครับบอกเลยว่ายังใหม่ๆอยู่เลยไม่ว่าจะเป็น ดูครับข้างล่างนะครับพรมนะฮะสะอาดสะอ้านมากนะครับน้ำยังไม่หมดเลยครับดูครับตัวนี้
พรมด้านในก็
รอยมาร์กรอยอะไรแม้แต่สนิมยังไม่กล้าขึ้นเกาะมันเลยนะครับมันใหม่มากนะครับตัวนี้รอยมาร์กยังอยู่ครบนะครับดูเบาะแคปข้างหลังนะครับส่วนมากนะครับถ้าเป็นกระบะแคปส่วนมากแคปมันจะโทรมนะครับจะแบนจะอะไรรีบลงมาแต่ตัวนี้นะครับไม่รีบไปไหนนะครับตัวนี้ยังอยู่แน่นๆนุ่มๆเหมือนเดิมนะฮะคันนี้บอกได้เลยว่า
ใช่ค่ะ ใหม่
มันใหม่มากนะฮะท่านผู้ชมครับเหมือนป้ายแดงเลยนะครับอย่างที่บอกว่าราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่สอเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะฮะแต่สำหรับวันนี้นะฮะเราขายราคาพิเศษมากๆนะครับบอกได้เลยว่าห่างจากป้ายแดงเกือบครึ่งนะนะครับหลังจากที่เราชมภายในกันไปแล้วนะฮะเราก็จะมาชมห้องเครื่องตัวที่จะบ่งบอกว่ารถคันนี้ใหม่หรือว่าเดิมนะฮะก็คือในห้องเครื่องไม่ว่าจะเป็นน็อตต่างๆที่มาจากโรงงานรอยอาร์คนะฮะรอยมาร์คต่างๆนะฮะข้างนอกยังสามารถทำสีได้แต่ภายในไม่สามารถทำได้แน่นอนนะฮะยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมครับฝากระโปรงก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับเผื่อว่าเราไม่มีเวลาไปออกกำลังกายเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะฮะเข้ามาชมกันเลยชัดๆนะครับใกล้ๆชัดๆนะครับสำหรับเครื่องเจ้า
เหมือนป้ายแดงเลยอะค่ะ
Mitsubishi นะครับไททันนะฮะ All New Triton นะครับต้องบอกก่อน สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องใหม่นะครับ MIVEC นะครับ Clean Diesel นะครับ สองจุดสี่ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะฮะสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะครับตัวนี้
น็อตไม่เคยขยับ
ดูจากน็อตนะครับอย่าว่าแต่ขยับเลยครับ
ไม่เอี่ยมเลยอะค่ะ
ไม่เอี่ยมอ่องอรไทยนะฮะตัวนี้ดูครับสีจากโรงงานยังไม่มีลอกไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้ก็คือตั้งแต่ซื้อมาจากโรงงานก็คือล้างครั้งเดียวนั่นแหละครับก็คือไม่ได้ล้างเลยเพราะว่าไม่ได้ขี่ไปไหนนะฮะยังใหม่ๆอยู่เลยแม้แต่รอยมาร์กนะครับรอยมาร์กจากโรงงานที่เขาตรวจเช็คนะครับความเรียบร้อยของเครื่องนะการประกอบนะฮะก็ยังอยู่ครบนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับสิ่งที่จะบ่งบอกว่ารถคันนี้ใหม่รถคันนี้เดิมก็จะเป็นตรงหัวน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นที่คานนะครับหรือว่าที่ฝากระโปรงนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับมอกนะครับตัวนี้เครื่องหมายมอกก็ยังอยู่ครบนะครับตัวนี้รอยอาร์คต่างๆจากโรงงานนะครับตรงใต้ฝากระโปรงนะครับ
ใช่ รอย ใช่
ยังใหม่มากๆตัวที่บอกไปตัวนี้ย้ำกันอีกทีนึงครับ Mitsubishi
All New Triton
All New Triton สองจุดสี่
สองจุดสี่พัท
จีแอลเอส นะครับ Plus นะครับตัวนี้เป็นบล็อกใหม่นะครับเครื่อง MIVEC นะครับ Clean Diesel นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของตัวแคปแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันแต่วันนี้เราขายในราคาครับน้องไมตี้ครับแจ้งราคาท่านผู้ชมไปครับ
แสนสองหมื่นเก้าพันบาท ราคานะคะ เราตั้งอยู่ที่ สี่แส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะห่างจากป้ายแดงเท่าไหร่ไปคิดเอาเองนะฮะคุ้มหรือไม่คุ้มสำหรับท่านผู้ชมนะฮะสำหรับคันนี้ที่บอกไปเป็นรุ่นกระบะตรงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะฮะเราจะพาไปชมรถรุ่นไหนคันไหน
ใช่ ฝากกดไลค์กดติดตาม
กด Subscribe กดติดตามนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะท่านจะได้ไม่พลาดนะครับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถเข้าใหม่นะฮะทุกคันนะครับของมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลของเรานะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับน้องไมตี้ครับ
พี่เหมาเป๋าตุง ไมตี้น้อย ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ